แสตมป์และบุรุษไปรษณีย์ของใหม่ สมัยรัชกาลที่ ห้า ภาพ บุรุษไปรษณีย์ภาพถ่ายเมื่อคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เปิดประวัติแสตมป์และบุรุษไปรษณีย์ของใหม่ในสยามที่กำเนิดขึ้นสมัยรัชกาลที่ ห้า แสตมป์และบุรุษไปรษณีย์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า โดยเป็นผลสืบเนื่องมาจากความรุ่งเรืองของสื่อสิ่งพิมพ์ในสยาม กล่าวคือเริ่มตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ สาม เมื่อหมอบรัดเลย์ แดเนียลบีชแบรดลีย์ ได้ออกหนังสือ จดหมายเหตุบางกอกรีคอร์เดอร์ อันเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาไทยฉบับแรกของสยาม จวบจนสมัยรัชกาลที่ สี่ หมอสมิธ เรฟ ซามูเอล จอห์นสมิธ และหมอแอนดรู เรฟ แอนดรู ออกหนังสือพิมพ์ บางกอกเดลี่แอดเวอร์ไทเซอร์ Bangkok Daily Advertiser อันเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษรายวันฉบับแรกของสยาม ขณะที่รัชกาลที่สี่ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือ ราชกิจจานุเบกษา แต่ออกเป็นครั้งคราวไม่มีกำหนดแน่นอน และไม่นานก็ล้มเลิกไป ภาพ หนังสือพิมพ์ คอด ในสมัยรัชกาลที่ ห้า มีการรื้อฟื้นหนังสือราชกิจจานุเบกษาขึ้นใหม่ โดยเป็นหนังสือทำนองบอกข่าวราชการ ข่าวในพระราชสำนักประกาศพระราชบัญญัติต่างๆกำหนดออกเป็นรายสัปดาห์แต่นั่นทำให้การรับรู้ข่าวสารล่าช้า หรือข่าวบางเรื่องตกหล่นจึงนำมาสู่การจัดทำหนังสือพิมพ์ คอด คอด สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ พระอิสริยยศในขณะนั้น พระราชอนุชาในรัชกาลที่ ห้า ทรงเห็นว่าหนังสือราชกิจจานุเบกษาไม่สามารถแจ้งข่าวสารได้ทันเหตุการณ์ จึงมีพระดำริจัดทำหนังสือพิมพ์สำหรับบอกข่าวราชการรายวัน สำหรับแจกจ่ายในหมู่เจ้านายและข้าราชสำนักผู้สนใจ โดยทรงชักชวนเจ้าพี่เจ้าน้องมาร่วมก่อตั้งเป็นคณะผู้จัดทำ กองบรรณาธิการ หนังสือพิมพ์คอดซึ่งคำว่า คอด มีที่มาจากคำว่าขอดแปลว่าพระราชสำนักตั้งสำนักงานที่ชั้นล่างของพระตำหนักหอนิเภศพิทยาคม ภายในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ ทรงเป็นทั้งเจ้าของผู้แต่งข่าวและผู้จัดการพิมพ์ บรรณาธิการ ทำหน้าที่รวบรวมต้นฉบับและตรวจการพิมพ์โดยมีเจ้านายอีกหลายพระองค์ผลัดเวรกันทรงแต่งข่าวในแต่ละวัน มีข่าวเช่นข่าวพระราชสำนักงานพระราชพิธีและพระราชกรณียกิจสำคัญของรัชกาลที่ ห้า รวมถึงเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมืองทั้งในพระนคร และหัวเมืองเป็นต้น หนังสือพิมพ์ข้อฉบับปฐมฤกษ์เล่มหนึ่งแผ่นที่หนึ่งออกเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยสิบแปด หลังจากพิมพ์หนังสือพิมพ์คอดได้ประมาณหกเดือนสมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์มีพระดำริปรับเปลี่ยนชื่อหัวหนังสือพิมพ์ให้สอดคล้องกับเนื้อหาข่าว ทรงเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทยว่า ข่าวราชการ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ทว่าหลังออกหนังสือพิมพ์ข่าวราชการได้ประมาณสามสัปดาห์คณะผู้จัดทำทรงปรึกษากันเห็นว่า เจ้านายผู้แต่งข่าวแต่ละพระองค์ทรงมีพระภารกิจราชการอยู่เนืองๆจึงปรับเปลี่ยนกำหนดการออกหนังสือพิมพ์จากรายวันมาเป็นเดือนละสองครั้งแทน รายปักษ์ หนังสือพิมพ์คอด โพสต์แมนบุรุษไปรษณีย์ ในช่วงระยะแรกขององค์การออกหนังสือพิมพ์นั้น สมาชิกเข้ามารับหนังสือพิมพ์ที่สำนักงานพระตำหนักหอนิเภศพิทยาคมอย่างสม่ำเสมอ แต่นานวันเข้ามักไม่ใคร่ไปรับหนังสือพิมพ์กันเท่าใดนัก ทำให้หนังสือพิมพ์ตกค้างอยู่ที่สำนักงานจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ของสำนักงานจึงต้องเป็นผู้นำหนังสือพิมพ์ไปส่งให้แก่สมาชิก โดยจะคิดค่าปรับใบละหนึ่งเฟือง เหตุนี้ทำให้สมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์มีพระดำริแก้ไขปัญหาด้วยการให้มีคนเดินส่งหนังสือพิมพ์ให้แก่สมาชิกทุกวัน แทนการให้สมาชิกเข้ามารับหนังสือพิมพ์ที่สำนักงาน เรียกคนเดินส่งหนังสือพิมพ์นี้ว่าโพสต์แมนแปลว่าบุรุษไปรษณีย์คิดค่าบริการปีละสองบาทพร้อมกันนั้นก็ได้ยกเลิกการคิดเงินค่าปรับไปด้วย เด็กผู้ที่ส่งหนังสือนั้นจะได้แต่งตัวใส่เสื้อกางเกงสีน้ำเงิน สอพายกระเป๋าหนังสือท่านทั้งหลายจะได้เป็นสังเกตให้ชัด และจะคิดจ้างไปส่งทุกๆวัน สแตมป์ โพสต์แมนไม่เพียงทำหน้าที่ส่งหนังสือพิมพ์ในตอนเช้าเท่านั้น หากสมาชิกที่รับหนังสือพิมพ์ต้องการฝากส่งหนังสือหรือจดหมาย ก็สามารถให้โพสต์แมนนำไปส่งยังปลายทางได้แต่จะต้องมี สแตมป์จึงจะสามารถทำได้ อนึ่งคนเหล่านี้จะต้องเป็นคนส่งหนังสือฝากด้วย เพิ่มออกจากหนังสือข่าวราชการถ้าเวลาเช้าหนังสือไปถึงบ้าน ถ้าท่านทั้งหลายผู้รับหนังสือจะส่งหนังสือฝากมาถึงท่านผู้หนึ่งผู้ใด ก็ตามแต่จะส่งได้เหมือนหนึ่งคำภาษาอังกฤษที่เรียกว่าโพสต์แมนแต่จะต้องมีสแตมป์คือตราอย่างหนึ่งที่เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมเล็กๆปิดลงที่หลังเมื่อเวลาจะส่งให้กับเด็ก สมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ทรงอธิบายว่า การมีโพสต์แมนรับฝากส่งหนังสือหรือจดหมายให้เช่นนี้เป็นเรื่องดี และสะดวกกว่าเพราะ เมื่อท่านทั้งหลายจะส่งหนังสือก็จะได้ส่งโดยเร็ว และไม่เป็นที่ลำบากแก่บ่าวไพร่ด้วยใช้บ่าวนั้นมักจะไปช้าบิดพริ้วเสียโดยมาก นี้เปรียบเหมือนหนึ่งใช้ลูกจ้างเหมือนกัน การคงจะดีกว่าเป็นแน่ นี่จึงเป็นจุดกำเนิดของสแตมป์และบุรุษไปรษณีย์อันมีที่มาจากการจัดส่งหนังสือพิมพ์นั่นเอง ภาพ พระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ สำหรับสแตมป์ที่ใช้ในการนี้เรียกว่า สแตมป์เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ถือเป็นสแตมป์ที่ใช้เฉพาะท้องถิ่น หรือ local stamp ซึ่งพิมพ์ขึ้นโดยใช้ในวงจำกัดสำหรับท้องถิ่นที่หนึ่งเท่านั้น ไม่ได้นำออกไปใช้อย่างเป็นทางการ โดยสแตมป์เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์แบ่งออกเป็น สาม ประเภท หนึ่ง สแตมป์เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ชนิดไม่ระบุราคาที่หน้าดวง ลักษณะเป็นแบบเดียวกับภาพวาดลายเส้นที่พิมพ์ในหน้าแรกของหนังสือพิมพ์ คือเป็นพระรูปเขียนของสมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ทรงผินพระพักตร์ไปทางซ้ายด้านล่างมีข้อความภาษาอังกฤษ R I S I N G P มาจากคำว่า Rising Prince คือพระนามของสมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์นั่นเอง สแตมป์แบบแรกนี้ใช้สำหรับปิดผนึกลงบนหนังสือพิมพ์ในการจัดส่งให้แก่สมาชิก ใบละหนึ่งดวงเพื่อป้องกันการปลอมแปลง สอง สแตมป์เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ชนิดราคาสองสลึง ลักษณะเช่นเดียวกับแบบแรกทุกประการ บริเวณด้านบนเหนือพระรูปมีข้อความภาษาไทยระบุราคาว่า สองสลึง ด้านล่างมีข้อความภาษาอังกฤษว่า Rising P สันนิษฐานว่าสแตมป์แบบที่สองนี้ใช้สำหรับการชำระค่าบริการส่งหนังสือพิมพ์ สาม สแตมป์เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ชนิดราคาอัดหนึ่ง ลักษณะเป็นพระรูปเขียนของสมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์อยู่ภายในกรอบ วงรีทรงสวมเครื่องแบบทหารทรงผินพระพักตร์ไปทางซ้ายบริเวณด้านบนเหนือพระรูปมีข้อความภาษาไทยระบุราคาว่า อัดหนึ่ง ด้านซ้ายมีอักษรภาษาอังกฤษ B ด้านขวามีอักษรภาษาอังกฤษ P ย่อมาจากภาณุรังสีโพสต์แปลว่าไปรษณีย์ภาณุรังสีหรือภาณุรังสี Postmaster แปลว่านายไปรษณีย์ภาณุรังสีและบริเวณด้านล่างมีข้อความภาษาไทยว่า ค่าหนังสือฝาก มุมทั้งสี่ของสแตมป์แบบที่สามมีตัวอักษรย่อภาษาไทยกำกับ มุมด้านบนมีอักษรย่อภาษาไทย ปม ย่อมาจากคำว่าโปส Master Postmaster มุมด้านล่างมีอักษรย่อภาษาไทย พศ ย่อมาจากคำว่าภาณุรังสีสว่างวงศ์ภาพ จากซ้าย หนึ่ง ภาพวาดลายเส้นพระรูปเขียนของสมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ในหน้าแรกของหนังสือพิมพ์ สอง สแตมป์เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ชนิดไม่ระบุราคาที่หน้าดวง สาม สแตมป์เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ชนิดราคาสองสลึง และ สี่ สแตมป์เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ชนิดราคาอัดหนึ่ง สแตมป์แบบที่สามนี้ใช้สำหรับสมาชิกผู้รับหนังสือพิมพ์ในการปิดลงบนหนังสือหรือจดหมาย ที่ต้องการฝากส่ง อันเป็นการชำระค่าธรรมเนียมในอัตราค่าบริการเดียวกับการส่งหนังสือพิมพ์ ซึ่งรายได้ส่วนนี้จะนำไปเป็นบำเหน็จรางวัลให้แก่โพสต์แมน สำหรับค่าธรรมเนียมนั้นหากนำส่งภายในคูพระนครชั้นในต้องปิดแสตมป์หนึ่งดวงราคาหนึ่งอัดถ้าส่งนอกคูพระนครชั้นในต้องปิดแสตมป์สองดวงเป็นราคาสองอัดโดยสามารถซื้อแสตมป์ได้ที่สำนักงานพระตำหนักหอนิเภศพิทยาคม การที่สมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ทรงออกหนังสือพิมพ์คอดหนังสือพิมพ์ข่าวราชการและการที่ทรงพระอนุญาตให้สมาชิกหนังสือพิมพ์ใช้บริการโพสต์แมนฝากส่งหนังสือหรือจดหมายได้นั้น นับเป็นจุดกำเนิดแสตมป์และบุรุษไปรษณีย์เป็นจุดเริ่มต้นครั้งสำคัญของการดำเนินกิจการไปรษณีย์ท้องถิ่นยุคแรกของสยาม
เลยไปช่วยกันทำงานซะก่อน